สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะที่เป็นผู้เสนอนะครับพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดประมงพ.ศ. 2518 ก็อยากจะเรียนว่าที่จริงแล้วเราร่วมกันเสนอครับท่านประธานครับมีอีก6ฉบับแต่เมื่อกี้ท่านประธาน หรือไม่จำเป็นต้องขานครับว่าฉบับอื่นด้วยเป็นของใครของใครเพราะทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่มีฉบับเฉพาะของฉบับผมคนเดียวครับท่านประธานครับ มีทั้งหมด7ฉบับครับ แต่ท่านประธานได้ขานเฉพาะของผมคนเดียวครับ
เชิญท่านนิกรครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมนิกรจำนงนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับอยากจะเรียนว่าพรบฉบับนี้ผมจะทบทวนที่มานิดหนึ่ง เรามีปัญหาเรื่องชาวประมงท่านประธานครับ แล้วก็เราก็ตั้งกรรมาธิการขึ้นมานะครับแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้กันผมได้มีโอกาสเข้าไปเป็น <coughs> ที่ปรึกษานะครับท่านกันตะวันเป็นประธานกรรมาธิการ ร่างตรงนี้นะครับที่เราตกลงกันก็คือว่าให้ชาวประมงทั้งหมดนะครับทั้งสองฝ่ายทั้งประมงพื้นบ้านและประมง พาณิชย์เสนอร่างเข้ามาในนามชาวประมง แล้วร่างตรงนี้เป็นร่างหลักนะครับมาวางอยู่ตรงกลาง ดังนั้นเนี่ยที่เราตกลงกันทุกพรรคการเมืองในกรรมาธิการชุดนั้นว่า รัฐบาลคงจะไม่แก้กฎหมายนี้พรรคการเมืองคงจะต้องแก้กันเองนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะไปมีปัญหากับ EU เราก็เลยเสนอตกลงกันในกรรมาธิการว่าให้แต่ละพรรคเนี่ยนะครับ ไปยกร่างขึ้นมาให้ต่างกันก็ได้แต่เอาแกนหลักก็คือว่าร่างของประชาชนที่เป็นร่างแกนหลักนั้นให้เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยผมเนี่ยไปเสนอก่อนนะครับผมก็เน้นอาจจะเน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมบ้างอะไรบ้างนะครับส่วนแต่ละพรรคก็ไปกระจายกันแต่ร่างหลักจริงๆเนี่ยคือร่างของกรรมาธิการคือร่างของท่านประธานกรรมาธิการคือท่านกันตะวันเป็นหลักดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเรียนว่าผมขอเสนอให้ใช้ร่างของท่านกันตะวันเพราะเป็นร่างหลักของกรรมาธิการจากพวกเราทุกคน ทีนี้ประเด็นตรงที่ว่าแล้วในเมื่อ เป็นแบบนั้นเนี่ยหลักการมันจะคลุมหมดไหมก็อยากเรียนว่าขณะนี้เนี่ยเราไม่ได้รับเป็นบางฉบับ เราไม่ได้รับร่างของนิกรจำนงหรือกันตะวันเป็นหลักไอ้มันถึงเป็นร่างอื่นเราไม่รับเรารับทุกร่าง พอเรารับทุกร่างในชั้นการพิจารณาเนี่ยเราสามารถจะแก้ไขได้หมดนะครับก็คือว่าร่างนี้เป็นร่างหลักเราเพราะว่าเรารับมาหมดทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วเราก็คงจะใช้เวลาประชุมได้แค่ 2-3 ครั้งนะครับแล้วก็เพื่อจะรอไว้กับรัฐบาลข้างหน้าซึ่งพรรคการเมืองพวกเราเนี่ยก็ต้องกลับมาเสนออีกนะครับไม่งั้นครม.ก็จะไม่รับมาก็จะไม่มีผล ก็อยากจะเสนอให้ร่างเอาร่างของคณะกรรมาธิการซึ่งลงนามโดยท่านกันตะวันตันเถียรเป็นหลักครับนั่นเป็นร่างของคณะกรรมาธิการครับท่านประธานครับ